สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนพฤษภาคม พศ 2566 ก็คือเดือนนี้นะคะ พฤษภา ราศีมีนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคม ถึง 12 เมษายน หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่นะคะ หมอพิมพ์แล้วนะใต้คลิปนี้ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาก็ดูได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ มินพูดทุกคลิปเลย ดวงที่วางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง เป็นดวงโดยรวม อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะคะ ดูเป็นแนวทาง ไพ่นี้และก็ถ้าพูดถึงความรักไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังกันเนาะราศีมีน ราศีมีนไพ่ขยาย จัดเมนคุณหลุดแล้วล่ะเนาะ นะคะ คุณพยายามแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา มันถึงเวลาแล้วที่มันต้องจบ นะคะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องยุติบางสิ่งบางอย่าง นะคะ มีไพ่ The World นะคะ ไพ่โลก ไพ่จักรวาล ไพ่ Major สุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดที่คุณ complete ทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่คุณใช้อารมณ์นะคะ การ complete นี่ไม่ใช่ใช้อารมณ์ในการตัดสิน มันคือ ถ้าคุณคบกับใครมาหรืออยู่กับใครมา มันเห็นไหมคะ มันโยกกัน มันเหนื่อยอะทำไมเหนื่อยจังอะ10 ดาบ เหนื่อยมาเยอะ เหนื่อยสะสมมานาน มันถึงเวลาที่คุณจะต้องคิดและทบทวนเลย เอ้ย ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ นะคะ ไม่พอละ ความรักความสัมพันธ์จัติก นะคะ จัติกคืออยากได้ความรักที่ยุติธรรมและเท่าเทียม เห็นไหมคะ เราจะใช้ ทั้งหัวใจแล้วก็สมองควบคู่กันไปแล้วเห็นไหมว่าความรักมันต้องมีเหตุผลมากกว่านี้สิ เราเหนื่อยนะคะ ความรักต้องเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้นะคะ ตรงนี้สเตนเป็นภาวะที่คุณทนมานาน อาจจะพ้นไปกลับมากับคนคนนี้ก็ได้ หรือคุณพยายามที่จะอยากให้เป็นครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคต หรือเราอยากนะคะ อยากให้มันมั่นคง แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ มันถึงเวลาที่ต้องปล่อยมือ มันถึงเวลาแล้วเนาะ นะคะ ดวงดาวหลายๆดวง ดวงดาวใหญ่นะคะ ที่หมอพูดมันโยกย้ายแล้ว มันไม่ใช่ มันก็ต้องจบไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าต้องไปเจอคนใหม่เสมอไปนะคะ เช่น <coughs> เริ่มต้นจากกับตัวเอง กลับมารักตัวเอง สเตนหัก กลับมาแคร์ความรู้สึกตัวเอง อยู่แล้วมันสบายใจอะกับตัวเอง ถ้าอยู่กับใครแล้วมันทุกข์ มันเหนื่อย ก็ปล่อยไปตามโชคชะตาวาสนา คนเรานะคะ ศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้ ราศีมีนมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวประจำตัวเนาะ คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ เป็นคนมีลางสังหรณ์ แล้วหมอเชื่อว่าคุณชอบปฏิบัติด้วย ไพ่ตรงนี้ ความใจดีของเราทำให้ผู้อื่นมองไม่เห็นค่า นะคะ แปลว่าคุณไม่ได้แปลว่าเราฉลาดนะคะ เรามีสติปัญญาแต่เรารักเมื่อก่อนเราซื่อสัตย์แต่ถึงเวลาแล้วมันต้องหมดแล้ว นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนในดวงชะตา ถ้าไม่ใช่มันเหนื่อยมานานถึงเวลาที่มันต้องมูฟไปข้างหน้า มองอะไรไปข้างหน้าละค่ะ ตรงนี้ขึ้นมา มาดูกันนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องงาน แต่เรื่องงานเนี่ยนะคะ มันดีกว่าความรักอะดูสิคะ10เหรียญ มีโอกาสนะคะได้เงินก้อนใหญ่ถ้าใครอยากได้บ้านคอนโดมีโอกาสนะหรืออยากซื้อที่ซื้อทางหรือไม่ก็รอขายอสังหานะคะ หรือช่วงนี้ทำธุรกิจถามว่าบูมไหม10เหรียญบูมใครรอเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างรอเงินประกันหรือรออะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้นะคะ2ถ้วยมีคนสนับสนุนมี partner มีหุ้นส่วนนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยกันนะคะ บางท่านอาจจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่ออยากต่อยอดธุรกิจของคุณเป็นโอกาสดีและประสบผลสำเร็จนะคะ Temperance เป็นการปรับเปลี่ยนนะคะ Wheel of Fortune เห็นไหมคะ2ใบนี้ยิ่งมานี่เด่นเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาอะไรที่มันแย่มันต้องหมุนแล้วล่ะค่ะไปสู่สิ่งที่ดีถ้าท่านใดที่อยู่ดีอยู่แล้วมันจะดีกว่านี้ นะคะบางคนอาจจะได้ renovate บ้านใหม่ตึกใหม่หรือปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานไปสาขานี้หรือก็คือออกเลยไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยนะคะมันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะที่ผ่านมาเหนื่อยเนาะเหนื่อยกับคนที่เขาไม่หวังดีกับเรา ช่างนะคะปล่อยเขาไปคุณยังมีจิตเป็นกุศล นะคะไพ่ตรงนี้เป็นกุศลคือเราไม่ขอ นะคะคือเรา อโหสิให้และปล่อยไป นะคะจิตใจของคุณยังดีคนที่เขาไม่ดีเขาจะแพ้ภัยไปนะคะตรงนี้ คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณเนาะการเงินการทองเริ่มมั่นคงไพ่ตรงนี้นะคะบางคนอาจจะทำงานต่างชาติองค์กรต่างประเทศนะคะตรงนี้นะหรือขยายงานไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะตรงนี้ ถามว่าคุณเหนื่อยอยู่ไหมอันนี้หมอก็ต้องตอบตรงๆว่าเหนื่อย แต่ดีเหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะตรงนี้นะคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นเชียวละมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะสิ่งใดที่เคยพยายามมามันเป็นโอกาสที่เกณฑ์สำเร็จส่งเสริมคุณเรื่องการเงินการงานนะคะอันนี้หมอพูดการเงินการงานนะ มาดูความรักที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ ราศีมีนอาจจะคุยกับ นะคะราศีกุมลัคนากุมราศีตุลลัคนาตุลธนูลัคนาธนู นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะสิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุดินกันวสมมังกร นะคะ สี่เหรียญพอละเก็บความรู้สึกตัวเองไว้ดีกว่าบางคนเขารักแต่ตัวเองนะคะเขาไม่ได้รักเราเลยไม่ได้เห็นคุณเห็นค่าของเราเลยนะคะ ไม่สมกับที่เราทุ่มเทให้นะคะ6เหรียญความทุ่มเทของคุณเยอะมากให้ใจให้ความรู้สึกดีๆให้ความรัก offer เขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ได้มาคือ เขาแทงเราข้างหลังเหนื่อยแล้วหมอก็บอกนิดนึงนะคะถ้าที่ผ่านมาใครให้หยิบยืมเงินทองหมายถึงถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินทองค้ำประกันอะไรให้ใครระวังนะคะที่ อาจจะได้คืนยากนะคะตรงนี้นะคะจะติด10ดาบเนี่ยเกี่ยวกับอาจจะคดีด้วยนะคะตรงนี้ มาดูความรักที่ผ่านมา7เหรียญคุณเคยรอนะ <coughs> เลข7นะคะก็เป็นดาวเสาร์นะคะไพ่ The World ก็คือดาวเสาร์ รออย่างความทุกข์ใจนะคะ รออะไรล่ะนะคะ เช่นคุณให้ใจให้ความรู้สึกดีๆทุ่มเทให้ทุกอย่างเราก็รอว่าเขาจะชัดเจนไหมหรือรอว่ามันจะดีขึ้นรอทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้แต่ทั้งรอดูใจตัวเองว่าเอ๊ะเราต้องการอะไรแต่ตอนนี้มองว่าคุณรู้ใจตัวเองแล้ว1ถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ5เหรียญ The Moon ชาวมีนลัคนามีน The Hermit ชาวกันลัคนากัน3ดาบนะคะ6ดาบเนาะ Temperance บางคนนะคะความรักอาจจะเป็นคนรักที่แตกต่างกันเช่นอายุ นะคะหน้าตาทางสังคมนะคะหรือไม่ก็ความห่างไกล นะคะในความสัมพันธ์นี้ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ5ดาบนะคะ คิงถือถ้วย2เหรียญ ชาวราศีมีนคุณพยายามที่จะประคับประคองในความสัมพันธ์นี้เนาะ นะคะพยายามที่อยากจะไปให้ถึงฝั่งพยายามเพราะว่าอยากเป็นครอบครัวก็คือรักนั่นแหละค่ะแต่ความสัมพันธ์นี้5ดาบ บางคนมีคน สามเศร้านะคะเขาดึงใครเข้ามาก็ได้หรือเราเข้าไปนะคะในสามเศร้าผู้อื่นโดยที่เราอาจจะไม่รู้เราก็มารู้ทีหลัง หรือบางคนนะคะมีปัญหาคนเยอะแยะมากมายเช่นคุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหากันได้ด้วยนะคะเราก็มีอยู่แล้วทั้งที่ ทั้งอื่นก็มาทับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ The Hermit เนี่ยคุณพยายามที่จะนิ่งหรือเงียบหรือเขาเงียบไป นะคะเขาไม่มาแก้ไขไม่มาแก้ปัญหา6ดาบเนี่ย คุณเหนื่อยเนาะคุณพยายามที่จะ move on นะคะลงเรือลำเดียวกันแล้วพยายามแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความรักที่ เขาไม่เห็นคุณค่าเราน้อยเนื้อต่ำใจ5เหรียญเห็นไหมคะในความสัมพันธ์นี้ หรือบางท่านไปคบไปคุยกับใครที่ผ่านมาไม่ชัดเจนเลยนะคะความสัมพันธ์นี้หมอว่า คุณพอละสำหรับบางคน คุณเคยรอ ให้เขาเป็นคนดีหรือกลับตัวหรือรอหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มาดูกันนะคะคนมาดูปัจจุบันโสดคนที่คุณจะเจอคนที่คุณจะคบหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นยังไงบ้าง Hierophant นะคะพฤษภลัคนาพฤษภ อันนี้สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ8ไม้เท้านะคะ4ดาบ เอานะคะ คิงถือไม้เท้า6ดาบนะคะ9เหรียญ Magician นะคะ3ดาบ The Fool นะคะ9ดาบ มาดูคนที่มีประเด็นนะคะคุณกับเขาอาจจะห่างกันมาแล้วหรือเขา มันเหมือนคนนี้เป็นคน friendly นะคะเป็นคนที่ไปเรื่อยๆเอื่อยๆหมอว่าปล่อยเขาไปเถอะค่ะศีลไม่เสมอกันอยู่กันไม่ได้ รักอิสระนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นคนมีคนที่เจ็บและเสียใจนะคะนิ่งเงียบกันไป นะคะเขาก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เขาทำหรือไปพูดไปคุยบางสิ่งบางอย่างแต่หมอว่าเขาก็เครียดนะเครียดและคิดบางสิ่งบางอย่าง หมอว่าในบางอย่างที่เหมือนนะคะห่างคุณออกมาเนี่ยเหมือนเขาคิดว่าอิสระแล้วโสดแล้วทำอะไรก็ได้เหมือนคุณปล่อยละ ในภาวะเนี่ยหมอว่าเขาเครียดนะ คะหมอขอ clarify 9ดาบนี้ค่ะกับ3ดาบ เห็นไหมคะอย่างที่กำลังคิดเลย ปล่อยเขาไปลันลาข้างนอกค่ะ เดี๋ยวมันก็สุดทาง แล้วหมอว่าเขาจะนึกถึงคุณ เขาจะเสียดายคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆที่มีกับคุณเพราะคุณดีทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือเกื้อกูลเขา offer เขาอย่างที่หมอพูดมานะคะที่ผ่านมานี้นะถ้าเป็นอย่างนั้น หรือถ้าบางคนนะคะ3ดาบนี้นะเป็นความรักที่ คุณพอแล้วถ้าคุณไปแทรกผู้อื่นนะคะโดยที่เราอาจจะไม่รู้หรือมารู้ที่หลังหมอว่าคุณจะปล่อยเขาไปแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว นะคะแต่เขาจะเสียดายคุณนะคะสำหรับคนที่คุณคบกับเขามานานเป็นสภาวะที่อยู่กันเป็นแฟนหรือพูดเรื่องอนาคตเนี่ยเขาอาจจะห่างคุณออกไปนะคะวันเวลาที่ห่างไป แรกๆเขาอาจจะเหมือนอิสระแล้ว นะคะแต่สภาวะนี้นะคะหมอบอกเลยว่า นานๆไปเขาจะเครียดเขาจะคิดถึงคุณ นะคะเมื่อไม่มีคุณนะ เนี่ยเขาจะอยากติดต่อคุณมาอยากจะวนกลับมาเห็นไหมคะไพ่ใบนี้คือไพ่งอ นะคะ อยากจะหมุนกลับมายังมีเยื่อใยแต่คุณกลับกลายเป็นว่า คุณไม่เอาอ่ะคุณเหนื่อยแล้วอ่ะจบนะคะจบที่ใจอ่ะ แต่สภาวะคนโสดนะคะทีนี้คนโสด คนคนนี้นะคะหมอบอกเลยว่าคนนี้เคยเจ็บเคยเสียใจนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการศึกษาเป็นแพทย์เป็นหมอได้ด้วยนะคะเป็นนักโหราศาสตร์ได้ด้วยหรือเป็นนักธุรกิจนะคะ นะคนเคยเจ็บเคยเสียใจคนคนนี้เขาจะไม่รีบเร่ง นะคะเขาคุยกับคุณนะ <coughs> นะคะแต่ ต้องดูนิดนึงต้องดูนานนิดนึงไม่ใช่รีบนะคะ9เหรียญนี่หรืออาจจะเกี่ยวคุณก็ได้ที่คุณไม่รีบไง นะคะความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรืออยากอยู่ส่วนตัวอยากจะพักเบรกพักใจทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันจะค่อยๆศึกษากันไปซะมากกว่ามันไม่ได้รีบเร่งนะ มาดูพอคนนี้ก็คิดเยอะ อาจจะเคยเสียใจมาก่อนก็ได้นะคะ <coughs> มาดูนะคนที่เป็นประเด็นคนที่คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณแล้วคนที่เป็นประเด็นเนี่ยคิดยังไงกับราศีมีนบ้าง ตกตำแหน่งความคิดนะคะ มันเหมือนเขาอยากกลับมาคืนดีกันนะกลับมาดีคืนดีกับคุณ จัตติก็คือคนเราอะ เมื่อไม่ได้ไปผ่านการอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆหรือไปเจออะไรมาไปพบอะไรมามันจะไม่เกิดการเปรียบเทียบและชั่งใจมันจะไม่ได้เกิดเป็นจัดเมนต์คือการตื่นรู้ นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่า คุณอาจจะตื่นแล้วเขาอาจจะตื่นสายเพราะคุณเหนื่อยมานานนะ <laughs> เหนื่อยมาเยอะ มาดูความคิดของเขานะคะ6ถ้วยนะคะเห็นไหมหมอว่าเขานึกถึงคุณอยู่เนี่ย2ถ้วยที่ขึ้นมานะคะ10เหรียญคิดว่าคุณเคย support เขาเคยเป็นแฟนเขาเป็นครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันThe World นะคะขออ่านไพ่เลือดเดียวนะ <coughs> 1ถ้วยนะคะ5ไม้เท้าขึ้นมา แสดงว่าบางท่านมีปัญหากันเรื่องหลายๆฝ่ายนะคะถ้าไม่ฟังคุณก็ฟังเขาที่มันมีปัญหาคนหมู่มากอะมาทำให้เราวุ่นวายในความรัก ได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ9ไม้เท้าเขาก็บอกเขาก็เจ็บมาเยอะ นะคะ แต่เขาก็ยังถือคุณไว้นะ อยากพูดอยากคุยยังเสียดายยังตัดคุณไม่ขาดอยู่นะคะ9ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของเขาเลยไงถือดาบ2ดาบออกมาแล้วหมอขอดึง มาดูคนที่มีประเด็นนะคะคนที่มีประเด็น มันเหมือนเขาก็รู้สึกลังเลและสับสนเอ๊ะจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคุณเขาก็เครียดนะคะคิดเยอะคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเขาก็ยังเฝ้าห่วงและคิดถึงคุณ นะคะที่ผ่านมาพวกคุณอาจจะมีปัญหากันนะคะเช่นพวกคุณก็มีอยู่แล้ว แล้วยังมีที่หมออ่านไปนะเห็นไหมคะอันนี้หมออ่านจากพลังงานคงไม่ตรงกับทุกคนนะเนาะอ่านจากพลังงานที่หมอหยิบได้ เห็นไหมคะห้าไม้เท้าเนี่ยมันคือความวุ่นวายของคนหมู่มากถ้าไม่ฟังคุณก็ฟังเขาที่มาวุ่นวายเรื่องของเรามากไป ทำให้อีกคนนึงเริ่มคิดเริ่ม มีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างจะต้องเลือกต้องตัดสินใจแต่ใจลึกๆเขายังคิดถึงคุณนะคะยังเสียดายอยู่ถามว่าเขาก็ถือคุณไว้ไหมนะคะเขาก็ยังถือนะ เนี่ยเขาก็ยังรักนะคะแต่มันมีหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเหนื่อยอะ่ะ เขาก็อยากคุยกับคุณใจลึกๆก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะหรือถ้าความสัมพันธ์นี้มีเรื่องสามเศร้าเข้ามานะคะทำให้คุณเจ็บมาว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณเขายังคิดถึงว่าคุณเคยเป็นครอบครัวเป็นบ้านอยู่กันมาคบกันมาหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันอยากเดินหน้ากับคุณอีกทั้งที่เดวคือจบแล้ว นะคะเขาทำคุณเจ็บก็ได้นะคะตรงนี้นะ ทีนี้มากรณีคนโสด คนโสด1ถ้วยนะคะมีคนอยากเข้ามาในความสัมพันธ์คุณนะคะอยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะแต่คนนี้หรือตัวคุณหรือเปล่าที่อาจจะเป็นคนคิดเยอะขึ้นมากหรือตัวเขาทำให้ความสัมพันธ์เหมือนคนที่กลัวนะคะเห็นไหมเจ้าสาวกลัวฝนคือความรักดีๆเราไม่กลัวแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ว่าเราเหมือนเรา ไม่ได้เปิดใจมากพอนะคะตรงนี้ขึ้นมา หมอว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณเขาก็อยากคุยกับคุณนะคะเพียงแต่เขาคิดว่ามันจะไปต่อได้ไหมบางคนอาจจะเป็นความรักที่แตกต่างหรืออยู่ไกลกัน นะคะหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออะไรที่แตกต่างกันได้ด้วยแต่เขาก็อยากลองเดินหน้ากับคุณคบกับคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่ค่อยเป็นค่อยๆไปและเรียนรู้กันไป อย่าลืมนะคะ6ไม้เท้าเป็นไพ่ victory ความสำเร็จ ก็คือคบกันไม่ใช่ไม่มีเป้าหมายอ่ะก็คือลองคบก็คือคุยกันในทุกวันแต่ว่าดูว่าเราแตกต่างกันเราจะเข้ากันได้ไหมก็คือ มีสตินะคะในการคบไม่ใช่ไปเจอใครเดือนนึงแล้วทุ่มเททุกอย่างสุดท้ายเรามาเจ็บเองคุณไม่ทำแล้วอ่ะ <coughs> นะคะ ทีนี้มาดู action นะ นะคะชาวราศีมีน Wheel of Fortune ไพ่คุณออกมาใบแรกเลยตัวคุณ คุณบอกว่าถ้าเรายังไม่ได้เจอคนที่ใช่ไม่ได้เจอคู่เราคู่กัลยาณมิตรคู่กัลยาณมิตรคู่บุพเพสันนิวาส คู่ของเราจริงๆอ่ะเฮ้ยเราอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะไพ่ใบแรกของคุณไพ่พลังงานขึ้นมาคือ Strength คือ ความเข้มแข็งความอยู่ได้ความมีเหตุมีผลนะคะถ้าไม่เจอคนที่ใช่จริงๆเราสามารถอยู่กับตัวเองนี่แหละไปก่อนนะคะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ6เหรียญคุณไม่อยากได้ละความรักที่เป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ว่าจะทุ่มเทเงินทุ่มเทใจความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยากได้ความรักที่แฟร์นะคะเห็นไหมจะติกเนี่ย มือนึงถือดาบมือนึงถือตาชั่งคือ ความรักมันต้องเท่าเทียมนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ7ดาบนะคะ7เหรียญ ควีนถือไม้เท้าคุณบอกไม่อยากได้ละความรักที่หลอกลวงความรักที่โกหก คุณบอกว่าคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอยู่กับตัวเองเป็นหลักนะคะอันนี้นะไพ่ของคุณขึ้นมาแบบนั้นนะคะกำลังเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณบอกคุณอยู่กับตัวเองก็ได้นะสบายดีด้วย นะคะโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำเคลียร์และที่ใจเรา The Fool นะเห็นไหม ความเป็นอิสระความหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงความมีสติ พอดีกว่าแต่ไม่รู้จะมีใครมาง้อคุณแต่ <coughs> คุณเห็นไหมคะทั้ง1ดาบทั้ง Wheel of Fortune ทั้ง8เหรียญ ทั้ง The Fool ทั้ง Queen ถือไม้เท้าเนี่ย มันเป็นอิสระแล้วถ้าใครเข้ามาไม่ว่าจะคนเดิมหรือคนใหม่ นะคะเขาต้องผ่านอะไรเยอะเช่นนะคะ ต้องรักและให้เกียรติเราต้องซื่อสัตย์หรือจริงใจหรือไม่ก็คือชัดเจนอะนะคะถ้าเล่นๆนะคะฉาบฉวยไม่เอาแล้วและอีหลอบเดิมถ้าคนเก่ามาเนี่ยมันยังเหมือนเดิมวนลูปเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีเหมือนที่เราทุ่มเทให้คุณไม่เอาเพราะดูไพ่ตกตำแหน่งปัญหาคุณสิคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วอะนะคะคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักซะมากกว่าช่วงนี้ความรักคุณก็มีคนมาจีบมาแอลแต่คุณยังไม่ได้พร้อมนะคะ ค่อยๆดูไปอะไรประมาณนั้นซะมากกว่าหมออ่านตามไพ่นะ <coughs> อ่ะมาดูการเงินการงานบ้าง ราศีมีน 8ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้สื่อสารเยอะคุยเยอะงานพุ่งเข้านะคะ งานพุ่งเข้าหาตัวเยอะเนาะ ไหนถือไม้เท้านะคะ อาจจะได้เดินทางนะคะ เรื่องงาน นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เดินทางไกลเดินทางเรื่องงาน ถ้าท่านใดตกงานหรือ นะคะกำลังรองานใหม่ แปลว่าได้งานนะคะ ถ้าคุณไปสมัครงาน หรือรอผ่านโปรก็ได้ผ่านโปรนะคะ หรือไม่ก็คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นใหม่จริงด้วยเดทขึ้นมาจบ บางคนจบบางอย่างจบจากที่หนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ มันถึงเวลาคุณแล้วเนาะ นะคะ แฮงแมนอะไรที่มันติดขัดที่มันมีปัญหา นะคะ มันจะเริ่มคลี่คลายนะเนี่ย The Emperor นะคะ โอกาสประสบความสำเร็จนะ บางคนอาจจะได้ไปทำงานกับต่างประเทศต่างชาติ นะคะ Hierophant ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนเป็นพิเศษ ช่วงนี้คุณอาจจะชอบไหว้พระปฏิบัติธรรม นะคะทำนะคะ บางคนอยากบรรลุธรรมแล้วด้วย <laughs> สาธุด้วยนะคะ9เหรียญอยู่โสดสวยและรวยมากดีกว่าคุณบอกโฟกัสเรื่องงานนะคะ ไพ่ของคุณบางคนกำลังคิดโปรเจกต์ใหม่ เริ่มต้นใหม่ๆ ทุกสิ่งพังนะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าปัญหาคุณเคลียร์ได้ นะคะ โชคชะตาวาสนาปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ ดวงชะตาจะเริ่มดีขึ้นฐานบุญของคุณ นะคะ10เหรียญได้เงินก้อนเข้ามานะคะทำธุรกิจอะไรที่คุณรอประสบผลสำเร็จนะคะ เนี่ยเดินหน้าสู่ชัยชนะของคุณ สิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนานมันถึงเวลาแล้วไพ่ออกแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม The Sun และใต้สำรับ1เหรียญ โอกาสใหม่มาแล้วโอกาสทางการเงินนะคะโอกาสหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ตรงนี้นะ มีข่าวดี อะไรที่รออยู่อะไรที่มันติดขัดจะเริ่มเห็นผลหมอใหญ่คุณไปไหว้พระคุณไหว้อยู่แล้วล่ะลองไหว้ พระแล้วก็ไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะที่ท่านขึ้นมาด้วยเสริมเข้าไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคุณ ชอบอยู่แล้วค่ะทำเนี่ยนะคะ หมอว่าคุณเป็นคนมุ่งมั่น สิ่งใดที่ทำมานาน อันนี้หมอพูดถึงทำมานาน แล้วคุณต่อยอดให้ตัวเองมันถึงเวลาที่ประสบผลสำเร็จ ถ้าคุณทำงานออนไลน์ คุณก็จะเริ่มมีคนตามเยอะขึ้น นะคะ เริ่มค้าขายก็จะมีลูกค้านะคะ ฐานใหม่ๆเข้ามามีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ เดินทางก็ได้ตังค์นะคะ งานเซลล์งานค้างานขาย มันดีอย่างนั้นจริงๆนะคะไพ่ตรงนี้ นะคะ ดีด้วยฐานบุญของคุณอย่างแท้จริง ดีด้วยการที่คุณทำงานประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ มีคนสนับสนุนช่วงนี้ บางท่านจบจากสิ่งเก่า ไม่ว่าจากความรักก็จบละ เริ่มต้น เราจะมีความสุขความสบายใจ งานก็เหมือนกันถ้าไม่ใช่ที่ของเรา มันถึงเวลาที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน ขอไพ่สรุปและแนะนำ นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ คิงถือไม้เท้า มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสทางข่าวดี จัสติกนะคะ ช่วงนี้ งานเยอะนะคะพักผ่อนให้มากๆนะคะคุณอาจจะนอนไม่หลับ หมอพูดเลยนะคะคุณมีจิตสัมผัส นะคะคุณเห็นไหมการนั่งสมาธิ ช่วงนี้ ถ้าคุณฟุ้งซ่านหรือคิดอะไรไม่ออกนั่งสมาธิดูนะคะหมอเชื่อว่าชาวราศีมีนกำลังปฏิบัตินั่งสมาธิตอนนี้นะคะ แล้วคุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะคะบางคน อยากบรรลุธรรมนะคะปฏิบัติไปเนาะนะคะ คุณแบกทุกอย่างพอแล้วนะคะพอแล้วความรักคุณอยากได้ความรักที่ให้และได้รับพอๆกันนะคะ1เหรียญกับ1ถ้วยแน่นอนแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนให้คนที่เข้ามานะคะเหรียญคือสิ่งที่มีค่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีค่าเขาอยากรักและหวงแหนคุณไว้ถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกคือคนที่เข้ามาน่ะตรงใจคุณ ให้นะคะได้รับพอๆกันเห็นไหมคะ ตรงนี้แต่ถ้าเรื่องงานเยอะงานมากแต่คุณจะฝ่าฟันไปได้และรวยด้วยมั่นคงด้วย นะคะเรื่องงานนี้หมอพูดเลยว่ามันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะแปลกมากนะอันนี้หมออ่านตามไพ่ความรักก็จบแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณค่ะ ขอบคุณมากมายราศีมีนลัคนามีนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมีน ID ไลน์อยู่หน้าจอใต้คลิปนี้ก็มี ID นะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย บางท่านบอกว่าดูดวงยังไงคือดูดวงคือต้องแอดไลน์มาก่อนนะคะเพราะว่าหมอขอแจ้งนิดนึง มีคนทักแชทมาตลอดเวลาทั้งวันนะคะแต่ไม่ได้แปลว่า คืออย่างนี้ค่ะถ้าคุณแอดไลน์เข้ามามันจะต้องมีวันเวลาให้คุณโอนจองถูกไหมคะเพราะคิวมีคนโอนจองแล้วคุณจะต้องมาเลือกคิวมาเลือกเวลาให้ตรง ที่คุณว่างและไม่ตรงกับคิวท่านอื่นนะคะคุณจะเป็นต้องแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก่อนเนาะ นะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ